ชุดแรกของโค้ชยะ วอลเลย์บอลหญิงไทย ประกาศรายชื่อ 25 คนลุยศึกนานาชาติ 2567 วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงชุดแรกเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมภายใต้การทำทีมของโค้ชยะ ณัฐพล ศรีสมุทรทรนาค ซึ่งกลับมาทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมหญิงทีมชาติไทยแทน โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลที่ขออำลาทีมชั่วคราว โดยมีวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์อดีตนักกีฬาชุดเจ็ดเซียนทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน สำหรับรายชื่อนักวอลเลย์บอลหญิงไทยที่จะเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับนานาชาติประจำปี 2567 มีรายชื่อ 25 คนดังนี้ กนกพรแสงทอง พรพันธ์เกิดปราด ณัฐนิชาใจแสน จิดาภานาหัวหนอง สุภัตราไพโรจน์ ปิยนุชแป้นน้อย วิรัญยุพาอินจันทร์ ดลพรสินโพ ชัชชุออนโมกศรี อัชราพรคงยศ ธนชชาสุขสด พิมพิชยากกรำ วิภาวีสีทอง ดารินปิ่นสุวรรณ วริศราศรีทาเลิศ สิริวรรณดีแก้ว กัตติกาแก้วพิน สศิภาพรจัทรวิสูตร วารุณีการรำ ทิชากรบุญเลิศ จรัสพรบรรดาศักดิ์ กัญญารัตน์ขุนเมือง ทัดดาวนึกแจ้ง